ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมชม แปลงมันของน้องตั้มนะครับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับ ตอนนี้มันอายุสามเดือนครึ่งนะครับ เพิ่งจะได้รับน้ำฝนนะครับที่ผ่านมาก็ มีแต่แล้งกับแล้งครับ จนเพี้ยไฟลายแดงลงกันเพียบแต่ว่าของน้องตั้มที่ใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกไม่มีเพี้ยไฟลายแดงนะครับ ก็วันนี้ก็เลยได้มาเยี่ยมชม ขอมาดูว่า ได้น้ำฝนแล้ว หัวจะเป็นยังไงเพราะว่าบอกน้องตั้มไว้ว่า ให้ฉีดไปเลยตอนช่วงแล้งๆไม่ต้องกลัวครับ เขาจะเก็บสะสมอาหารเอาไว้ เดี๋ยวพอได้รับน้ำฝน เขาจะโตอย่างก้าวกระโดดนะครับวันนี้ก็เลยได้มานะครับ พอดีก็ได้ มาได้มาเจอ อน้องตั้มนะครับนี่นี่คือเจ้าของไร่ครับสวัสดีครับวันนี้น้องตั้มถือซองซุปเปอร์ไมโครมิกมาด้วยใช่ไหม
ครับ
นี่ครับวันนี้มาอ๋อวันนี้จะมามาฉีดด้วยใช่ไหม
ดีวันนี้มาฉีด ครับ
วันนี้จะมาฉีดเป็นรอบที่สามหรือรอบที่สี่นะ
รอบที่สี่ครับ
รอบที่สี่นะครับไหนขอดูซองหน่อยนะครับ หันหน้ามาสักหน่อยโอโอเคนะครับนี่คือซองผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับวันนี้น้องตั้มคุยหัวไปให้ดูด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่นะครับมันอายุสามเดือนครึ่งนะครับเดี๋ยวดูดูหัวกันนะครับ ผมว่า โอ้โหใหญ่มากนะครับนี่ครับนี่นี่คือนี่นี่คือหัวมันอายุสามเดือนครึ่งนะครับ ปลูกข้ามแล้งนะครับไม่ได้รับน้ำฝนเลยเพิ่งจะได้รับ น้ำฝนครั้งแรกนะครับตอนนี้คุยขึ้นมาดินก็ยังมีความชื้นนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้ว่าเปียกอะไรมากมายนะครับ มีหัวรอบต้นเลยครับนี่ครับ นี่นี่คือผลผลิตของ ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับที่ใช้กันมาฉีดมาแล้วสามรอบวันนี้จะฉีดรอบที่สี่นะครับนี่นะครับหัวดกมากแล้วก็ใหญ่นะครับ ท่านลองคิดดูตอนนี้อายุแค่สามเดือนครึ่ง ถ้าเอาไว้ถึงสิบสองเดือนก็อีก ประมาณ แปดเดือนครึ่งนะครับแปดเดือนครึ่ง หัวจะขนาดไหนนะครับ โอเคโอเคครับงั้นก็ขอขอบคุณ น้องตั้มมากๆนะครับที่ให้เกียรติมา พูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกคิดว่าใช้แล้วดีขนาดไหนครับ
ใช้ดีอยู่ครับ เอ่อตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนมาฉีดมันมา ฮอร์โมนซุปเปอร์ไมโครมิกนี่ถือว่าตอบโจทย์ดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับก็งั้นไม่รบกวน น้องตั้มนะครับเพราะน้องตั้มจะต้องฉีดฮอร์โมนต่อฉีดผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกต่อนะครับโอเคเดี๋ยวจะสายสวัสดีครับ
ครับ
ครับนี่ก็อีกหนึ่งแปลงนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของ อ่า ลูกค้า ชื่อน้องม็อบก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับ นี่อีกหนึ่งแปลงที่เรามาสำรวจเช้านี้นะครับก็อยู่ไม่ห่างไกลกันนะครับก็เข้ามาสำรวจ วันนี้ มันอายุสามเดือนครึ่งเช่นกันนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับขอน้องม็อบดู ดูหัวหน่อยนะครับก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูมันรอบๆกันนะครับ ก็นี่คือมันของเขานะครับ อายุสามเดือนครึ่งต้นก็ไม่สูงใหญ่เท่าไหร่เพราะว่าเขตนี้ก็เจอฝนแรงทิ้งช่วงมาหลายเดือนนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาก็ไม่ได้เจอฝนกันหรอกครับ ก็ ตอนนี้ก็เลย ได้รับน้ำฝนมาหนึ่งครั้งก็มาดูการขยายหัว ของผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกที่ใช้แล้วผมถึงบอกให้ฉีดตอนหน้าแล้งฉีดไว้เลยฉีดไว้เลยเพื่อป้องกันเพลี้ยไฟลายแดงเพื่อความสมบูรณ์ เพื่อว่าผลิตภัณฑ์จะได้ เป็นอาหารเสริมให้เขามีธาตุอาหารได้รับสารอาหารครบถ้วนถึงแม้จะหน้าแล้งก็ต้องได้รับสารอาหารตลอดเขาไม่สามารถกินอาหารทางรากได้นะครับ เราก็ให้อาหารทางใบ ก็จะ ได้รับสารอาหารต่อเนื่องนะครับเขาจึงโตต่อเนื่องพอได้น้ำฝนเขาก็จะโตอย่างก้าวกระโดดนะครับก็มาเจอกับน้องม็อบเจ้าของแปลงเหมือนกันครับ สวัสดีครับน้องม็อบ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับอ่า ใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ดีมากครับ ใช้มา หลายปีแล้วครับ เคยใช้ตัวอื่นแล้ว ไม่ ใหญ่เหมือนกับอันนี้ครับ มาเจอซูเปอร์ไมโครเมกนี่ สุดยอดมากครับ
หัวใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนขอดูหัวหน่อยนะครับ
นี่ครับ
โอ้โหใหญ่จริงๆครับ มันอายุสามเดือนครึ่งใหญ่ครับใหญ่ โอ้ใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟอีกนะครับ ป๋องกาแฟว่าใหญ่แล้วยังเล็กกว่านะครับเนี่ยดูนะครับ ใหญ่ดกด้วยครับ โอ้สุดยอดนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกที่ให้ผลผลิตสุดยอดจริงๆนะครับ โอเคนะครับนี่ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกขอขอบคุณน้องม็อบมากนะครับสวัสดีครับ ครับก็ตอนนี้ก็เจอเจ้าของไร่แล้วนะครับนี่จะเป็นอ่า อ่านภานะครับก็เป็นน้าของผมเองนะครับก็อยากจะถามว่าใช้ผลิตภัณฑ์ ซุปเปอร์ไมโครมิกแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับดีดี
ฉีดไปกี่รอบแล้วครับเนี่ย
ครับสี่รอบครับสี่รอบครับนี่
สี่รอบนะครับ
มันหน้าแรงมันหน้าแรง
มันหน้าแล้งเนาะ
ครับยังไม่เจอฝนเลยครับนี่
ยังไม่เจอฝนสักรอบได้ขนาดนี้
ยังไม่เจอฝนเลยครับนี่
ถือว่าพอใจไหมครับ
ครับครับ พอใจครับพอใจดูสิครับ
สุดยอดนะครับ
ครับดูหัวครับ
ดูหัวนะครับ
มันสามเดือนมันสามเดือน
มันอายุสามเดือนนะครับ
ครับ
หัวใหญ่กว่าด้ามมีดแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะครับดกด้วยนะครับ
โดกด้วยครับ
อันนี้ถ้าได้ปุ๋ยทางดินสักหนึ่งรอบแล้วได้น้ำฝนมาสักสองสามครั้งนี่ อ่าห้าตันคงเอาไว้ข้างหลังนะครับเนาะ
ครับครับ
โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนภามากๆนะครับ
ครับครับ ครับใช้ดีจริงๆครับใช้ดีครับ
ใช้ดีนะครับ
ติดต่อกันครับ ติดต่อได้เลยครับ
โอเคครับ
ครับครับครับผม
ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็ได้มาตรวจเยี่ยม แปลงมันของน้องสายสมรนะครับมันอายุเก้าเดือนนะครับพอดีได้มาเจอเจ้าของไร่แล้วครับจะขออนุญาตสัมภาษณ์น้องสายสมรหน่อยนะครับว่า นี่นะครับน้องสายสมรเจ้าของไร่นะครับ อยากทราบว่าที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าใช้แล้วมันหัวใหญ่มาก
จากปีที่แล้วที่ไม่ได้ใช้กับปีนี้ดีแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างมากเลย
แล้วปีนี้จะใช้อีกไหมครับ
ใช้จะใช้ไปเรื่อยๆ ใช้เยอะ
โอ้ขอบคุณมากครับต้องขอขอบคุณ เจ้าของไร่นะครับน้องสายสมรนะครับเจ้าของไร่วันนี้แดดร้อนจ้าเลยนะครับยังอุตส่าห์ ให้เป็นเกียรติกับ บริษัทยูมิพัทซุปเปอร์ไมโครมิกของเรานะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่แหละครับหัวมันของน้องสายสมรครับ ยกนานไม่ได้บอกว่าหนักนะครับก็
ๆมากปวดเอว
ปวดเอว ฟันก็บอกว่าปวดแขนหมดแล้วนะครับ ครับนี่คือผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิก เมื่อตะกี้ก็ได้ไป ตรวจเยี่ยมชม แปลงมันของ คุณนภามานะครับมันอายุสามเดือนนะครับ ได้ไปตรวจเยี่ยมมาแล้วนะครับผมคราวนี้ก็มาตรวจเยี่ยมตอนขุดมัน ของน้องสายสมรนะครับ ก็ ถือว่าหัวสม่ำเสมอจริงๆครับยอมรับเลยครับตรงนี้ที่เก็บเป็นกองแล้วนะครับ เป็นกอง เรียบร้อยแล้วนะครับ หัวดีมากนะครับ หัวใหญ่หัวโตมากนะครับ ครับดูมือจับนะครับ มือจับเต็มกำเลยครับ มันอายุเก้าเดือน ได้ขนาดนี้ถือว่า ไม่ขาดแน่นอนนะครับไร่ละเจ็ดตันขึ้นสบายๆครับ โอเคนะครับต้องขอบคุณเจ้าของไร่ขอบคุณผลิตภัณฑ์ ซุปเปอร์ไมโครมิกที่ให้เราได้ใช้ของดีราคาถูกนะครับ ดูนะครับแต่ละหัวนี่ขนาดฉีกไปครึ่งหนึ่งนะครับยังเหลือขนาดนี้ ครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ สุดยอดจริงๆครับผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิก นี่ครับดู ถ้าไม่เอามือจับไม่รู้นะครับว่าใหญ่ ใหญ่มากครับเนี่ยใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ อันนี้คือมันของน้องสายสมรนะครับ น้องสายสมรมันอายุเก้าเดือนนะครับ ดูกองนะครับ กองมัน ครับ มีแต่บิ๊กบิ๊กเหมือนกันเลยครับ อันที่ อายุเก้าเดือนของน้องสายสมรนะครับแปลงนี้ ครับกองมันนะครับ หัวสม่ำเสมอมากครับ ดูแต่ละเง่าแต่ละกอนะครับไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนี่ครับดูหัวครับ ไม่ได้เล็กถ้าไม่จับให้ดูไม่รู้ว่าใหญ่นะครับ ต้องจับให้ดูนะครับ นี่ครับหัวไม่เล็กมันอายุเก้าเดือนนะครับ นี่ครับดูนะครับ แต่ละกองแต่ละกอง หัวสวยงามมากครับ แต่ละ กองแต่ละเง่านะครับ นี่นะครับ มันน้องสายสมรอายุเก้าเดือนนะครับ นี่นะครับดูหัวไม่เล็กนะครับเก้าเดือน ไม่เล็กเลย ครับผมเนี่ย ไม่เล็ก มีความดูดูความดกนะครับ นี่ความดกนะครับ นี่นะครับความดกความใหญ่ ความสมบูรณ์ อายุเก้าเดือนนะครับ เป็นมันของน้องสายสมรนะครับ ดูนะครับแต่ละเง่าแต่ละเง่า นี่ครับ หงายให้ดูนะครับ นี่ครับ ดกใหญ่ครับ ครับผมดู นี่ครับ นี่ครับ อายุเก้าเดือนนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับ วันนี้มาถ่ายทำแปลงของน้องสายสมรนะครับ หัวไม่เล็กครับหัวใหญ่ ถ้าเอามือจับแล้วถึงจะรู้ครับว่าใหญ่ครับเนี่ย หัวใหญ่นะครับเนี่ย หัวใหญ่หัวใหญ่ครับ ครับผมดูแต่ละเง่านะครับ หัวดกๆทั้งนั้นนะครับ ดกทั้งนั้นเลยครับ ดูแถวนี้นะครับ มองครับมองยาวไปเลยนะครับ มองไปครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เนี่ยมันอายุเก้าเดือนนะครับ ของน้องสายสมรนะครับ ใหญ่นะครับใหญ่ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ มือกำไม่รอบหรอกครับ ครับ เชื่อเถอะครับว่าผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิกของเรา ให้ความใหญ่สมบูรณ์ ให้ความดกนะครับ ตรงนั้นก็ น้องแม็กก็กำลังเก็บขึ้นมากองนะครับดูแต่ละเงานะครับ ดูแต่ละเงา ครับผม ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิก ให้ความสมบูรณ์ทั้ง ลำต้นใบ หัว นะครับ ใช้แล้วไม่ผิดหวังครับ ขอรับประกันคุณภาพนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ สนใจสินค้า ก็โทรมา ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หนึ่ง สอง เก้า เก้า สาม นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม แปด สอง เก้า เก้า สาม นะครับ ครับผม ดูหัวนะครับครับผม คลิปนี้ก็ขอฝาก ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ไมโครมิก ไว้ในใจกับพี่น้องนะครับ โทรมาปรึกษาหารือ หรือว่าโทรมาสั่งสินค้าก็เบอร์ที่ให้ไว้เมื่อตะกี้นะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอ กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ